นี่นะครับผมก็หมักปลานะครับ ก็จะมีตะไคร้มีกระเทียมรากผักชีนะครับ แล้วก็มีหอมแดงนะครับ พริกไทยหน่อยนึงครับ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีเกลือแล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ เป็นผักนะครับ ก็จะมีกวางตุ้งนะครับ มีกระเจียวนะครับ นี่นะฮะกระเจียว น่าทานเลยนะครับฤดูฝนใหม่ๆนะครับ มี บวบลายหรือหมักงูเงี้ยวนะครับ ภาษาอีสาน นะครับ แล้วก็มีกระเจี๊ยบครับผม นี่ส่วนสำคัญของการนึ่งปลาเลยนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมก็นึ่งนะครับ ก็เรียงผักใส่นะครับเราจะไปนึ่งนะครับผม นี่นะครับนึ่งปลานะครับ ปิดนะครับผม ตั้งอะไรนะครับ จะจี่พริกนะครับ แต่เราไม่มีเตานะครับ เราก็ใช้เตาอบไฟฟ้านะครับ ก็จะมีพริกนะครับ พริกจินดานะครับ ผมก็เอาพริกหยวกแดงใส่ด้วยนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มเนื้อแล้วก็สีสันนะครับ มีหอมแดงนะครับ มีกระเทียมแล้วก็มีมะเขือเทศ วันนี้เราจะทำน้ำพริกแจ่วส้มนะครับ พริกที่เราจี่แล้วนะครับ ก็จะมาตำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ